สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูบอร์ดอินเวอร์เตอร์งานประกอบกันอีกสักครั้งนะครับไม่ได้ทำคลิปนานนะครับเคสนี้นะครับลูกค้าส่งบอร์ดมาบอกว่าบอร์ดผลิตไฟไม่ได้จ่ายไฟไม่ออกนะครับป้อนไฟแบตได้แล้วก็ไฟบอร์ดติดแต่ไม่มี220ออกนะครับที่มันไม่ออกนะครับเพราะว่ามันติดเงื่อนไขการต่ำตัดอยู่นั่นเองนะครับสรุปแล้วบอร์ดตัวนี้ไม่เสียนะครับก็แจ้งค่าใช้จ่ายตรวจเช็คเล็กน้อยแล้วก็ส่งคืนลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวก็เตรียมส่งกลับลูกค้าแต่ก่อนที่จะส่งกลับเดี๋ยวจะมาอัดคลิปอธิบายนะครับแนวทางแก้ปัญหาหรือว่าการปรับค่าต่ำตัดสูงตัดนะครับจะได้เวลาบอร์ดตัวเองมีปัญหาจะได้วิเคราะห์เป็นเบื้องต้นนะครับจะได้ไม่ต้องส่งมาเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียเวลารอนะครับโอเคทีนี้มาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ผมป้อนไฟเข้าแล้วนะครับ48 โวลต์นะครับนี่ป้อนไฟเข้าปุ๊บนะครับกดเปิดสวิตช์นะครับแต่บอร์ดไม่ on นะนี่บอร์ดไม่ทำงานสังเกตว่าไฟ EGS ตรงนี้มันไม่ติดนะครับทั้งที่มี48 โวลต์แล้วนะครับบอร์ดพวกนี้นะครับถ้ามันติดเงื่อนไขการต่ำตัดอยู่นะครับมันจะกลับมาทำงานอีกครั้งก็ต่อเมื่อแรงดันแบตเตอรี่สูงกว่าเดิมประมาณ 3-4 เท่าตัว 3-4 โวลต์ประมาณนั้นนะครับเช่นนะครับบอร์ด 48 โวลต์นะ การที่มันจะกลับมาทำงานเนี่ยนะครับแรงดันจะต้องไปถึงระดับประมาณ 55 ถึง 56 โวลต์นะครับผมจะปรับไปที่ 55 โวลต์แล้วกันนะครับนี่สูงกว่าเดิมพอสมควรเลยนะประมาณ 7-8 โวลต์เลยนะครับเพิ่มขึ้นไปจำลองสถานการณ์ว่าเหมือนชาร์จแบตเต็มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอร์ดใครเนี่ยเปิดแล้วไฟไม่ออกเนี่ยให้รอก่อนนะครับให้รอวันถัดไปก่อนให้แดดมาแล้วก็ชาร์จเจอร์ชาร์จแบตจนไปถึงแรงดันระดับแบตเกือบๆจะใกล้เต็มก่อนนะครับบอร์ดก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งถ้ามันไม่กลับมาทำงานอันนั้นนะส่งซ่อมได้แต่นะครับถ้ามันยังไม่เสียให้ รอดูอาการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบอร์ดใหม่ตอนนี้ผมปรับแรงดันขึ้นเป็น55 โวลต์จำลองสถานการณ์ว่าแบตชาร์จจะเต็มแล้วนะครับนี่เห็นไหมพอเปิดปุ๊บไฟมาแล้วทีนี้ไฟ EGS ติด แล้วก็ output ออกนี่ sine wave ออกนะ เดี๋ยวเรามาเสียบหลอดดูกันนะครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมบอร์ดทำงานปกติไม่เสียนะครับ โอเค ให้ดูอาการนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งส่งมานะครับไม่ใช่อะไรหรอกมันคิวมันเยอะรอนานนะครับให้ดูก่อนถ้าสมมุติว่าใช้งานอยู่ดีๆนะครับแล้วบอร์ดตัดไปเนี่ยอันเนื่องมาจากอาจจะใช้งานจนแบตหมดแบตต่ำพอบอร์ดตัด บอร์ดตัดไปเปิดใหม่มันไม่ติดให้รอก่อนนะครับถ้ามี switching เอา switching มาจ่ายให้ก่อนก็ได้เพื่อเช็คบอร์ดหรือถ้าไม่มีอะไรเลยนะครับรอวันถัดไปให้ระบบชาร์จแบตให้แรงดันแบตขึ้นมาซะก่อนแล้วเปิดดูใหม่ว่ามันทำงานไหมถ้าทำงานก็ใช้งานต่อไปได้ไม่ต้องส่งซ่อมแต่ถ้านะครับมั่นใจว่ามันเสียมีกลิ่นไหม้มีระเบิดตูมตามอันนั้นนะส่งซ่อมได้เลยนะครับไม่ต้องรอเช็คอาการนะโอเคทีนี้ นะครับมาต่อกันอีกสักนิดหนึ่งสำหรับการปรับปุ่มพวกนี้นะครับมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ บางคนนะซื้อบอร์ดมานะครับที่จริงควรที่จะถามคนจำหน่ายให้รู้เรื่องกันตั้งแต่แรกหรืออย่างน้อยขอวิธีแนวทางต่อนะครับขอคู่มือก็ได้ถ้ามีนะครับแต่บางคนนะไม่ซื้อมาเลยนะครับโดยที่ว่าไม่ได้ถามอะไรก็เวลาจะปรับเนี่ยนะครับก็ไม่รู้เรื่องกันก็บางทีทักไปถามเจ้าของร้านก็กว่าจะตอบนะครับทักมาถามช่างกว่าจะมีเวลาว่างมาตอบนะครับตอบช้ามีด่าด้วยนะครับแหมก็ประมาณนั้นไปโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าปุ่มปรับอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับตัวแรกเลยเจ้าปัญหาตัวนี้เป็นปุ่มต่ำตัดนะครับถ้าเราจะให้มันตัดที่กี่โวลต์นะครับเราก็ปรับที่ปุ่มนี้นะครับโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มก็คือหมุนมาแบบนี้นะครับตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มค่าต่ำตัดนะครับเพิ่มค่าต่ำตัดคืออะไรอย่างเช่นนะครับ เดิมทีมันตัดที่44โวลต์เราอยากจะให้มันตัดสูงกว่านี้เราก็หมุนตามเข็มนะครับจากเดิมมันไปตัดที่44ก็จะกลายเป็น45 46 47เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าค่าไหนพอดีมันจะต้องมี power supply มาควบคุมในการปรับค่าด้วยถึงจะมั่นใจได้ถึงจะชัวร์หรือ แนะนำนะครับถ้าใครไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยไม่มีพวก power supply ให้ร้านเขาตั้งค่ามาให้นะครับเน้นกับร้านเขาเลยเวลาซื้อของ Shopee Lazada อะไรก็แล้วแต่มันจะมีปุ่มแชทอยู่แชทบอกร้านเขาเลยให้ตั้งค่ามาให้ด้วยตัดที่เท่านั้นโวลต์เท่านี้โวลต์นะครับเขาจะเซตค่าพวกนี้แหละมาด้วยนะครับปุ่มแรกคือต่ำตัดนะครับปุ่มต่อมาคือสูงตัดนะครับสูงตัดก็คือเราจะป้องกันในกรณีที่ว่าโวลต์แบตสูงเกินไปจะให้ตัดการทำงานเราก็ตั้งปุ่มนี้นะครับปุ่มต่อมาเป็นปุ่ม จำกัดกระแสนะครับเช่นนะถ้าโหลดไป 2-3 พันวัตต์นะครับแล้วมันตัดเนี่ยนะครับเราก็มาปรับปุ่มนี้นะครับอยากจะให้มัน สมมุติว่าเราประกอบเนี่ยหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับมันตัดเร็วเกินไปเราก็หมุนปุ่มนี้เพิ่มไปนะครับหมุนปุ่มนี้เพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะค่าพอดีแล้วเราก็โหลดสูงไปอีกสักหน่อยนึงแล้วให้มันตัดพอดีนะครับเช่น เราจะให้มัน overload ที่ประมาณ 4,000 วัตต์นะครับเราจำเป็นต้องมีโหลดที่ 4,000 วัตต์เนี่ยโหลดแช่ไว้เลยโหลดคาไว้เลยที่ 4,000 วัตต์หรือ 3,000 วัตต์ก็แล้วแต่เราต้องโหลดไว้ก่อนพูดง่ายๆการที่จะปรับ overload ได้พวกนี้มันจะต้องโหลดไว้ก่อนโหลดเต็ม max ซะก่อนนะครับแล้วเราก็หมุนเพิ่ม VR ไปเรื่อยๆจนกว่ามันบอร์ดมันจะตัดการทำงานมันตัดช่วงไหนก็ตรงนั้นแหละคือค่าที่พอดีนะครับ ส่วนปุ่มเนี้ย2ปุ่มเนี้ยเขาเขียนเหมือนกันนะครับปุ่มค่ากระแสเหมือนกันก็ลองปรับดูเอาเองแล้วกันผมยังไม่มั่นใจว่าปุ่ม ค่ากระแสกับปุ่ม Overload มันต่างกันยังไงก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับ2ปุ่มนี้นะในการเช็คค่ากระแส แต่ปุ่มนี้นะครับอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายอันนี้คือ R feedback นะครับปรับแรงดัน output สมมุติว่าเราต่อบอร์ดแล้วมันออกไม่ถึง 220 ให้เรามาหมุนปรับ VR ตรงนี้ หรือถ้ามันออกเกินก็เหมือนกันก็มาหมุน VR ตรงนี้เป็นการปรับลงนั่นเองนะครับ ปรับขึ้นปรับลงก็ตามนี้นั่นแหละนะโอเค ใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังคลิปใหม่ได้นะครับ ปุ่มนี้ต่ำตัด ปุ่มนี้สูงตัด ปุ่มนี้ค่ากระแส ปุ่มนี้ overload ปุ่มนี้ volt output หรือ V feedback นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากกันคร่าวๆนะครับ ในส่วนของสายนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ แหม่ นะ ไหนๆก็ไหนๆนะ มันก็กลายเป็นหน้าที่เราซะงั้นนะครับนะเราไม่ได้ขายบอร์ดนะ ใครที่ดูคลิปนี้ผมไม่ได้จำหน่ายบอร์ดนะครับ ไม่ต้องถามว่าราคาเท่าไหร่ไปสืบกันเอาเองใน Lazada Shopee นะ อันนี้เป็นสายสวิตช์นะครับอันนี้ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะ นี่อันนี้สายสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นแรงดัน feedback นะครับ อันนี้แรงดัน feedback เหมือนกัน feedback คืออะไรก็ไฟที่เป็น AC 220 โวลต์ที่ย้อนออกมาจากหม้อแปลงนะครับขด output นะ ย้อนออกมาเข้าบอร์ดเพื่อทำการ feedback ให้บอร์ดรู้ว่าแรงดัน output เท่าไหร่ มันจะได้ปรับขึ้นปรับลงตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ต่อมานะครับ บวกลบตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปต่อ พวก มิเตอร์วัดไฟแบตอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีแค่นี้พอร์ตที่เราได้ใช้งานนะครับไอ้พวกนี้น่าจะเป็น LED เพราะว่ามันอยู่คู่ LED พอดีนี่3หลอดนะครับ ใครจะเอา LED ไปแสดงหน้าตู้ก็ต่อจำเอาจากพอร์ตพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเค ทีนี้การต่อบอร์ดนะก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นี่บอกอีกก็ได้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่สองขั้วนี้นะครับนี่ที่มันเป็น heatsink แยกกันอยู่ จะเป็นขดที่ต่อเข้าหม้อแปลง2ขดนะครับ2เส้นนี่ต่อเข้าหม้อแปลงจะเป็น2เส้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่มาจากแบต heatsink ฝั่งนี้ ไฟที่มาจากแบตเป็นขั้วบวกนะครับ ไฟแบตขั้วลบก็เข้าฝั่งนี้นี่ terminal 2ตัวนี้จำถึงกันต่อได้ทั้ง2ฝั่ง หรือต่อทั้ง2คู่กันพร้อมกันเลยก็ได้นะครับโอเค ทีนี้หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงที่ใช้งานนะครับ ถ้าเป็นระบบ 48 โวลต์ หม้อแปลงที่จะเป็นขดเข้าเนี่ยก็จะอยู่แรงดันตั้งแต่ 22 ถึง 26 โวลต์กำลังดีนะครับ ขดขาเข้านะ ขดขาออกก็เป็น 220 นะครับ ส่วนหม้อแปลงที่จะมาใช้กับบอร์ดที่เป็น ระบบ 24 โวลต์เนี่ยนะครับ หม้อแปลงก็แนะนำตั้งแต่ 12 ถึง 14 โวลต์นะครับ หม้อแปลงขดขาเข้านะ ส่วนหม้อใครที่จะทำบอร์ดระบบ 12 โวลต์นะครับหม้อแปลงขดขาเข้าก็ตั้งแต่ 6 โวลต์จนถึง 8 โวลต์ก็กำลังดีใช้งานได้นะครับก็ประมาณนี้นะใครฟังไม่ทันก็คลิปกลับไปกลับมาฟังเอานะครับ พูดซ้ำเดี๋ยวมันยาวแค่นี้ก็ยาวแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับสงสัยประเด็นไหนยังไงก็สอบถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมจะพยายามไล่ตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับยังไงก็ขอบคุณอีกทีที่ติดตามกันมานะครับหากข้อมูลในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ